อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะคาบนี้นะคะก็เป็นวิชาหะดีษนะคะของนักเรียนชั้นป หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหะดีษที่เจ็ดนะคะเรื่องการปฏิบัติตนนะคะการปฏิบัติต่อผู้อื่นนะคะเราจะต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะก่อนเริ่มเรียนนะคะเรามาอ่านดุอาก่อนเริ่มเรียนพร้อมกันนะคะสองมือน้อยยกขึ้นมาขอดุอาต่ออัลลอฮ์ร็อบบิชรอฮลีซอดารีวะยาซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกอฮูกอลีร็อบบิซิดานีอิลมันวัรซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมันวัรซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมันวัรซุกนีฟะฮมาอามีนก่อนที่เราจะไปดูในหะดีษที่เจ็ดนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนหะดีษที่หนึ่งถึงหะดีษที่หกไปพร้อมกันนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปทบทวนกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปทบทวนหะดีษที่เราเรียนกันมาแล้วนะคะ ทั้งหมดหกหะดีษด้วยกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านทบทวนไปพร้อมคุณครูเลยนะคะหะดีษที่หนึ่งการให้สลามอินนะเอาลันนาซิบิลลาฮิตะอาลามันบะดะอะฮุมบิสสลามแท้จริงผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ตะอาลามากที่สุดคือผู้ที่เริ่มกล่าวสลามก่อน บันทึกโดย อะห์มัด ติรมีซี และอบูดาวูด ต่อไปค่ะ หะดีษที่สอง การรับประทานอาหาร ซัมมิลลาฮะวะกุลบิยามีนิก จงกล่าวพระนามของอัลลอฮ์ก่อนรับประทานอาหารและจงรับประทานด้วยกับมือขวา บันทึกโดยบุคอรี และมุสลิม หะดีษที่สาม การดื่ม ลายัชรอบันนะอะฮะดุมมินกุมกออิมา คนหนึ่งในหมู่พวกท่าน อย่าได้ยืนดื่มเป็นอันขาด บันทึกโดยมุสลิม หะดีษที่สี่ มารดา อัลญันนะตุตะฮตะอักดามิลอุมมะฮาต สวรรค์อยู่ใต้ฝ่าเท้าของมารดา บันทึกในกันซุลอุมมาล ฮะดีษที่ห้าความสัตย์จริง อะลัยกุมบิศซิดกิ พวกท่านจงยึดมั่นในความสัตย์จริง บันทึกโดยมุสลิม และสุดท้าย ฮะดีษที่หกความสวยงาม อินนัลลอฮะญะมีลุนยุฮิบบุลญะมาล อัลลอฮ์ตะอาลาทรงสวยงาม พระองค์ทรงชอบความสวยงาม บันทึกโดยมุสลิม วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในฮะดีษที่เจ็ดนะคะ เป็นเรื่องของการปฏิบัติตน การปฏิบัติต่อผู้อื่น เราจะต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะ เราจะต้องปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยกับการมีมารยาทที่ดีนะคะ ไม่ว่าคนนั้นน่ะจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมนะคะ เราจะต้องปฏิบัติต่อทุกๆคนเลยนะคะ ด้วยกับการมีมารยาทที่ดีนะคะ มารยาทที่ดีก็เป็นเหมือนเครื่องประดับนะคะ ที่อยู่ติดตัวเรานะคะ หากว่าเราปฏิบัติดีต่อผู้อื่นก็จะเป็นที่รักของผู้อื่นนะคะ แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ก็จะไม่มีใครอยากจะอยู่กับเรานะคะ หากเราอยากจะให้ผู้อื่นปฏิบัติกับเราอย่างไรนะคะ เราก็ต้องปฏิบัติแบบนั้นกับเขาก่อนนะคะ อย่างเช่น พูดดีนะคะ พูดจาใช้คำพูดที่ดี พูดจาไพเราะ ให้สลาม ยิ้มแย้ม แจ่มใสนะคะ มีความเห็นอกเห็นใจนะคะ ไม่นินทา ไม่ดูถูกเป็นต้นนะคะ ซึ่งเราจะต้องปฏิบัติกับผู้อื่นนะคะ กับแต่ละบุคคลตามฐานะของเขานะคะ อย่างเช่น หากว่าหนูอยู่ในฐานะที่หนูเป็นนักเรียน หนูจะต้องปฏิบัติยังไงกับคุณครู หากว่าหนูเป็นลูก หนูต้องปฏิบัติอย่างไรกับพ่อแม่ ถ้าหนูเป็นเพื่อน จะต้องปฏิบัติอย่างไรกับเพื่อน หรือถ้าหนูเป็นเด็ก จะต้องปฏิบัติอย่างไรกับผู้ใหญ่นะคะ
เราก็ได้ทบทวนหะดีษที่หนึ่งถึงหะดีษที่หกกันไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หะดีษที่เจ็ดนะคะ เรื่องของการปฏิบัติตนนะคะ เราจะต้องปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยกับมารยาทที่ดีนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมก็ตามนะคะ เราจะต้องปฏิบัติกับผู้อื่นด้วยดีนะคะ หากว่าเราอยากจะให้คนอื่นเนี่ย ปฏิบัติอย่างไรกับเรานะคะ เราก็จะต้องปฏิบัติแบบนั้นกับเขาก่อนนะคะ ซึ่งการมีมารยาทที่ดีนะคะ จะเป็นเครื่องประดับตัวเราให้เราเนี่ยดูน่ารักมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งเราจะต้องปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะคะ ในเรื่องของมารยาทต่างๆนะคะ ท่านได้ทำให้เราดูไว้เป็นแบบอย่างหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดว่าต้องพูดอย่างไร การมีเมตตา การให้สลาม อ่า ท่านได้ปฏิบัติให้เราดูไว้เป็นแบบอย่างหมดแล้วนะคะ เราจะต้องนำแบบอย่างของท่านมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเรานะคะ ซึ่งเรานั้นจะต้องให้เกียรติหรือว่าปฏิบัติต่อผู้อื่นตาม เราจะต้องปฏิบัติต่อผู้อื่นตามสถานะของเขานะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าถ้าหากว่าเราเป็นนักเรียนเนี่ย เราจะต้องปฏิบัติอย่างไรกับคุณครู หากว่าเราอยู่ในฐานะที่เราเป็นนักเรียนนะคะ เราก็จะต้องให้เกียรติต่อคุณครูผู้สอนนะคะ อ่า ถ้าหากว่าเราไม่ให้เกียรติต่อคุณครูนะคะ ความรู้ที่เราได้เนี่ยก็จะไม่ยังประโยชน์นะคะ อ่า จะไม่มีบรอกะนะคะ ในคำ ในความรู้ของเราที่ได้รับมานะคะ และเราจะต้องพูดจาไพเราะกับคุณครูนะคะ พูดแบบมีหางเสียงด้วยนะคะ นักเรียนชายเมื่อพูดก็ต้องพูดลงท้ายด้วยกับคำว่าครับ ส่วนนักเรียนหญิงนะคะ เมื่อพูดก็ต้องพูดลงท้ายด้วยกับคำว่าค่ะนะคะ แล้วก็จะต้องตั้งใจเรียนให้ความร่วมมือในการเรียนการสอนนะคะ โดยเฉพาะการเรียนออนไลน์แบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องและก็จะต้องเชื่อฟังคุณครูด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าเราอยู่ในฐานะลูกเราก็จะต้องให้เกียรติต่อคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ อาบีอุมมีมะยอของเรานะคะ เราก็จะต้องให้เกียรติต่อท่านทั้งสองนะคะ พูดจาใช้คำพูดที่ดีน่ารักนะคะ ใช้คำพูดที่ไพเราะนะคะ แล้วก็จะต้องเชื่อฟัง แล้วก็แบ่งเบาภาระของท่านนะคะ ตามที่เรามีความสามารถ เช่น เราอยู่ปหนึ่งนะคะ เราก็อาจจะช่วยอ่ะเก็บของเล่นที่น้องเล่นก็ได้นะคะ ช่วยเหลืองานบ้าน อ่า คุณครูเห็นบางคนช่วยล้างจานก็มีนะคะ อ่า เราก็จะต้องช่วยเหลืองานบ้านของท่านนะคะ พูดจาดีๆ เชื่อฟังท่านนะคะ อ่า แล้วก็อย่าชักสีหน้าหรือกล่าวคำพูดที่ไม่ดีกับท่านทั้งสองนะคะ และถ้าเกิดว่าเราอยู่ในฐานะที่เราเป็นพี่หรือเราเป็นน้องหรือกับเพื่อนด้วยกันนะคะ อ่า ถ้าหากว่าเราเป็นพี่นะคะ เราก็จะต้องมีความเอ็นดูเมตตาต่อน้องนะคะ ต้องมีการแบ่งปันให้กับน้องนะคะ ส่วนถ้าหากว่าเราเป็นน้องเราก็ต้องให้เกียรติพี่เหมือนกันนะคะ อ่า ไม่ถืออภิสิทธิ์ว่าเราเป็นน้องทำยังไงก็ได้นะคะ ไม่เอา เราต้องมีการให้เกียรติต่อพี่ด้วยนะคะ มีการให้เกียรติต่อผู้ที่อาวุโสกว่า ส่วนคนที่แก่กว่าก็ต้องเมตตาคนที่อายุน้อยกว่านะคะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยก็จะต้องมีการเชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เราจะต้องรู้จักซื่อสัตย์แบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ถึงการปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยกับมารยาทที่ดีนะคะ ซึ่งการปฏิบัติกับผู้อื่นด้วยกับมารยาทที่ดีเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยดูน่ารักเข้าไปอีกนะคะ น่ารักคูณสองไปเลยนะคะอ่าซึ่งเราก็มีแบบอย่างของเรานะคะ คือแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะคะ ท่านนบีได้บอกเราไว้ทุกอย่างแล้วนะคะ เราจะต้องนำแบบอย่างของท่านนะคะ มาปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของเรานะคะ เราเนี่ยได้เรียนรู้แล้วนะคะ เราก็ต้องนำสู่การปฏิบัติด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะคาบนี้เราเรียนแค่ เนื้อหาว่าเราจะต้องปฏิบัติอย่างไรกับ ผู้อื่นกับแต่ละบุคคลนะคะอ่าส่วนเดี๋ยวคาบหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวบทหะดีษภาษาอาหรับ แล้วก็ภาษาไทยกันเดี๋ยวเราค่อยมาฝึกอ่านหะดีษในคาบหน้ากันนะคะ คาบนี้นะคะ ส่วนคาบนี้นะคะไม่มีการบ้านนะคะอ่าเดี๋ยวคาบหน้าเราค่อยมาดูตัวบทหะดีษกันนะคะ คุณครูก็ขอจบคาบนี้ไว้เท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ